สวัสดีชาว openworld ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง พี่ยักษ์แห่งอิหร่านนะครับว่าในวงการกีฬาเนี่ยจะมีคนที่สูงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับใครที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลกไปรับชมกันได้เลยครับ ในวงการกีฬาเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงนักกีฬาที่สูงที่สุดนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเหยาหมิงนะครับเพราะเขามีชื่อเสียงมานานแล้วใช่ไหมครับ เขาเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของประเทศจีนนะครับที่สูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเราลองค้นหาดูดีๆแล้วนะครับจะมีนักบาสอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซุนหมิงหมิง โดยคนนี้นะครับมีความสูงถึงสองร้อยสามสิบหกเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้สูงที่สุดในวงการกีฬานะครับ เพราะว่าผมไปเจอนักวอลเลย์บอลจากอิหร่านอีกคนหนึ่งนะครับโดยเขาเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นยักษ์แห่งอิหร่านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขามีความสูงถึงสองร้อยสี่สิบหกเซนติเมตรเลยทีเดียวซึ่งเป็นนักกีฬาที่สูงที่สุดในวงการกีฬานะครับแต่ถ้าสูงที่สุดในโลกก็ต้องยกให้สุลต่านโคเซนนะครับชาวตุรกีเขาผู้นี้มีความสูงถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีความสนใจทางด้านกีฬานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย Guinness World Record นะครับก็บันทึกให้เขาเป็นชายที่สูงที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับย้ำนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ในวัยสี่สิบเอ็ดปีนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้ชื่อบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดตลอดกาล นั่นก็คือโรเบิร์ตเวสโลนะครับโดยเขานะครับเป็นเจ้าของความสูงถึงสองร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับโอ้โหเกือบสามเมตรเลยทีเดียวนะครับโรเบิร์ตแพชชิงเวสโลนะครับเป็นชาวอังกฤษนะครับด้วยความสูงที่เกินคนปกติไปมากนะครับและยังมีน้ำหนักถึงสองร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมเขาจึงจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรนะครับในวะในปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับด้วยวัยเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้น ย้อนกลับไปนะครับที่พี่ยักษ์แห่งอิหร่านนะครับโดยเขามีชื่อว่า มอเทซาเมซาซิเรกจานีนะครับ ด้วยความสูงสองร้อยสี่สิบหกเซนติเมตรเนี่ยหลายคนตั้งประเด็นว่าหากเขา ไม่ได้รับอุบัติเหตุทางจักรยานนะครับตอนที่เขาอายุสิบห้าจนกระดูกเชิงกรานของเขาเนี่ยหักนะครับจนทำให้ขาขวาของเขาหยุดการพัฒนาไปนะครับหรือว่าขารีบนั่นแหละครับ เขาอาจจะมีความสูงมากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะปัจจุบันนะครับเขาเป็นนักวอลเลย์บอลพาราลิมปิกนะครับเป็นตัวแทนของอิหร่านนะครับซึ่งเดินทางมาเข้าร่วมพาราลิมปิกที่กรุงปารีสครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพาทีมชาติอิหร่านคว้าเหรียญทองพาราลิมปิกมาทุกสมัยนะครับตั้งแต่ที่เขาเล่นปี สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับและยังครองแชมป์โลกพาราอีกสองสมัยด้วยครับ เนื่องจากการแข่งขันวอลเลย์บอลพาราเนี่ย จะต้องเป็นการแข่งนั่งกับพื้นนะครับหรือเรียกว่า sitting volleyball นะครับแต่ มอเทซ่าเนี่ยเขาสามารถชูมือขึ้นบล็อกลูกนะครับ ฟังให้ดีนะครับนั่งอยู่แล้วก็ชูมือบล็อกลูกสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับและยังสามารถยืดแขนขึ้นตบนะครับ เวลาเรายืดตัวขึ้นตบเนี่ยแต่ขาเรายังอยู่กับพื้นอยู่นะครับเขาวัดได้ถึง สองร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับโอ้โหความสูงสูงกว่าคนยืนอีกนะครับ ในพาราลิมปิกในกรุงปารีสนะครับเป็นที่จับตามองว่าเขาเนี่ยเจ้ายักษ์เมอร์เทซ่าจะพาอิหร่านคว้าเหรียญทองมาอีกสมัยได้หรือไม่นะครับ แบบนี้นะครับแถวบ้านเรียกว่ายิ่งกว่านอนมานะครับนั่งมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมาโมเทซ่าเนี่ยนำทัพนักตบอิหร่านของเขานะครับชิงเหรียญทองกับทีมชาติบอสเนียนะครับและก็เป็นอิหร่านนะครับที่ได้เหรียญทองไปครอง ตามคาดเลยนะครับด้วยการเอาชนะไปสามต่อหนึ่งเซตทำให้เจ้าตัวเนี่ยเจ้ายักษ์อิหร่านมอเทซ่าเป็นบุคคลที่คว้าเหรียญทองพาราลิมปิกได้ถึงสามสมัยติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆของเขาด้วยนะครับบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้ร่วมบางปีนะครับ ก็ได้เหรียญสามสมัยติดเหมือนกับเขาด้วยเช่นกันนะครับ หากดูคลิปกันจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีชาว openworld ครับ กีฬาพาราลิมปิกเกมได้จบลงไปเมื่อวันที่แปดกันยาที่ผ่านมาณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ สำหรับนักกีฬาไทยคว้ามาได้ทั้งหมดสามสิบเหรียญนะครับได้แก่หกเหรียญทองสิบเอ็ดเหรียญเงินและสิบสามเหรียญทองแดง สำหรับนักกีฬาที่โดดเด่นและเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการกีฬาพาราลิมปิกนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงพี่แววสายสุนีจ๊ะนะนะครับจะเป็นเรื่องอะไรไปรับชมกันได้เลยครับ สายสุนีย์ จ๊ะนะ เธอได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการกีฬาพาราลิมปิก โดยเธอได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาพาราหญิงคนแรกของโลกที่สามารถคว้าสามเหรียญทองในการแข่งขันฟันดาบทั้งสามประเภทในปีเดียวนะครับ จากการแข่งขันฟันดาบหญิงประเภทเซเบอร์ ประเภทฟอยล์และเอเป้ เธอยังคว้าเหรียญทองแดงประเภททีมหญิงเอเป้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ทำให้เธอมาแข่งขันพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ด้วยการคว้าไปทั้งหมด สี่ เหรียญ ได้แก่สามเหรียญทอง และหนึ่งเหรียญทองแดง ย้อนกลับไปดูประวัติของพี่แววกันสักนิดนะครับ สายสุนีย์ จ๊ะนะ เป็นสาวเหนือที่เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการจัดการ คณะบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ ปัจจุบันเธอมีอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว สายสุนีทำผลงานให้กับทีมชาติไทยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ โดยเริ่มจากปี สองพันสี่ นะครับ เธอไปคว้าเหรียญทองฟันดาบวีลแชร์ ประเภทเอเป้ถึงกรุงเอเธน ประเทศกรีซนะครับ และได้เหรียญทองแดงประเภทฟอยล์อีกหนึ่งเหรียญ ต่อมาปี สองพันแปด พาราลิมปิกณกรุงปักกิ่ง แดนมังกรนะครับ เธอคว้ามาอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากการแข่งขันฟันดาบประเภทเอเป้ ในปี สองพันสิบ เอเชียนพาราเกม เธอคว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองกับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ในปี สองพันสิบสอง พาราลิมปิกในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอไปคว้าเหรียญ เธอได้ไปคว้าหนึ่งเหรียญทองประเภทเอเป้จากเมืองผู้ดีมาได้ ปี สองพันสิบหก เธอคว้ามาได้หนึ่งเหรียญเงินจากประเภทเอเป้ณกรุงริโอดิจาเนโร ประเทศบราซิล ปี สองพันยี่สิบ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เธอคว้ามาหนึ่งเหรียญทองแดง ประเภทเอเป้ จนมาถึงพาราลิมปิกในครั้งนี้นะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเธอเป็นม้านอกสายตาไปแล้ว เพราะจาก สี่ ปีก่อน เธอทำได้แค่หนึ่งเหรียญทองแดงเท่านั้น และยังมีอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่สายสุนีเธอรู้ตัวเองดีว่าเธอยังสามารถคว้าเหรียญในการแข่งขันฟันดาบวีลแชร์ในศึกพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ได้ และนี่คือทั้งหมดที่เธอพยายามฝ่าฟันในศึกพาราลิมปิกในครั้งนี้ เธอทำไปทั้งหมด สี่ เหรียญรางวัล และ สาม ใน สี่ คือเหรียญทอง โดยการแข่งขันครั้งนี้สายสุนีจะได้เงินอัดฉีดประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทจากทุกเหรียญที่เธอทำได้ และเงินดังกล่าวยังไม่รวมเงินอัดฉีดอื่นๆ ที่ทางเอกชนอาจจะมีมอบให้เธอเพิ่มเติม Open World เจอมาเล่าขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยทุกคนที่ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสในครั้งนี้ และขอสดุดีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาโลก คุณแวว สาวเหนือจากเชียงใหม่ หัวใจแกร่ง วัย ห้าสิบ ปี ที่ปัจจุบันครองอันดับหนึ่งของโลก กีฬาฟันดาบพาราวีลแชร์ สาวไทยคนนี้ สายสุนี จ๊ะนะ สวัสดีชาว Open World ครับ หลายๆคนอาจยังสงสัยเกี่ยวกับชื่อเมืองหลวงของแต่ละประเทศ รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับ บางประเทศผมยังสับสนว่าเมืองหลวงของเขาชื่อว่าอะไรกันแน่นะครับ วันนี้ผมจึงนำมาฝากทุกคน สิบ ประเทศนะครับ ลองมาทายกันดูว่าคุณจะทายถูกทุกข้อหรือไม่ ไปรับชมกันได้เลยครับ มีใครตอบถูกทุกข้อบ้างไหมครับ หากดูกันจบแล้วฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ